แหมพี่นิกคะวันนี้เอยจะมาทำของเล่นที่น้องๆชอบกันค่ะ
ของเล่นเหรอเนี่ยนะแก้วเก๊กฮวยดูเหมือนน้ำเก๊กฮวยเลย
ไม่ใช่
ของเล่นอะไร
เคยเล่นเป่าเป่าเป่าฟองสบู่อ่ะ
อ๋อฟองสบู่ใช่ไหม
อ่าใช่แล้ว
ชอบชอบอันนี้แล้วยังไง
เป่าไหมเดี๋ยวจะลองเป่าให้ดู แต่ว่าให้
แล้วแล้วแล้วฟองสบู่ของพี่เอ๋ยเนี่ยมันพิเศษยังไงครับ
มัน มันพิเศษสิคะ
เอาเหรอเอาได้ได้
อ่ามันจะแตกยากกว่า
แตกยากกว่าเอาเหรอ
อ่าเดี๋ยวทำให้ดูนะ
อ่าได้เลย อืม
โอ้แล้วไปแตะมันทำไม
ยังไม่ทันแตะเลยมันแตกแล้ว
อ่ะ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 นี่เลยเอยมีอีกโจทย์หนึ่งพี่นิกต้องเป่าแล้วเอามือ
เหรอ มือลองใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวลองดู
ลอง อ่าให้ได้นะ ห้ามแตกนะ โอ้ยมันแตกอ่ะ
มันแตกอ่ะ อ้าวคราวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะลองลองดู
อ่า
ด้วยถุงมือนะครับ
ลองดู
อันนี้พี่เอ๋ยแอบกระซิบมาบอกว่าถ้าใช้ถุงมือแล้วมันจะดีขึ้นใช่ไหม
อ่ะจัดไปเลยค่ะ เป็นไงคะ
โอ้โห
เห็นไหม
ไม่แตกจริงๆด้วย
อ่า อันนี้ว่าเจ๋งแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเอยจะทำฟองสบู่ซ้อนฟองสบู่นะ
อืม เออ เหรอโอ้โหไม่ง่ายเลยนะเนี่ย
อ่า แน่นอนระดับไอน์สไตน์แล้วต้อง
โอเค
พิเศษนะคะ ดูนะ
โหเป็นแบบครึ่งวงกลมเลยเนาะอืมโอ้หลอดจิ้มลงไปไม่แตกด้วย
แน่ นี่ไม่แตกแล้วนะคะ
แต่ถ้าเอามือจิ้มอย่างเงี้ย
ทีนี้ก็เดี๋ยวเอยจะจิ้มให้ดูนะ นิ้วเอยเนี่ยไม่แตก
อ้าวเหรอ โอ้จิ้มแล้วไม่แตกจริงด้วย
เห็นนะ
อืม
นี่จะอยู่ได้นานกว่าปกต
เออ อยู่ได้นานกิ ว่าแต่สังเกตนิดหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่า ฟองสบู่ของเอ๋ยเนี่ยพี่ว่าต้องมีอะไรพิเศษแน่เลยใช่ไหมไม่ใช่ฟองสบู่ธรรมดาทั่วไป
รู้สิ ไม่คิดว่าเอยเก่งมากเลยเหรอคะ
เก่งไงที่คิดสูตรนี้ขึ้นมาได้บอกมาดีๆว่ามันยังไง
โอเค ฟองสบู่เอยเนี่ยผสมกลีเซอรีน
แหมอย่างนี้เอ๋ยต้องบอกน้องๆนิดหนึ่งกลีเซอรีนเนี่ยเราใช้อยู่ทั่วไปในชีวิตประจำวันเลยมันผสมอยู่ในสารต่างๆที่เราใช้ยกตัวอย่างเช่นพวกเอ่อเครื่องสำอางหรือว่าไอ้พวกสบู่นะครับหรือแม้แต่ครีมบำรุงผิวหรืออะไรเงี้ยนะครับเพราะว่ากลีเซอรีนมันจะช่วยทำให้เกิดความชุ่มชื้นนั่นเอง
จริงเหรอคะ อืม อ๋อ อ่า อ๋อแต่อันนี้เออเป็นซื้อเป็นกลีเซอรีนเข้มข้น
อืม อ๋อเหรอ
ตามศึกษาพันธ์นะคะก็ส่วนผสมของมันก็คือน้ำหนึ่งถ้วยน้ำยาล้างจานสองช้อนโต๊ะ
โอ้ อืม อ๋อมีน้ำยาล้างจานสองช้อนโต๊ะด้วย
ใช่แล้วก็กลีเซอรีนหนึ่งช้อนโต๊ะ แต่ว่าถ้าจะทำเนี่ยต้องตั้งทิ้งไว้นิ่งๆก่อนอย่างน้อยหนึ่งวัน
อืม อืมแล้วแล้วแล้วทำไมเมื่อกี้นิ้วของพี่จิ้มลงไปแล้วมันแตกง่ายเพราะว่านิ้วพี่ไม่มีความชุ่มชื้น
แล้วเมื่อกี้ ใช่ ก็เมื่อกี้เออแอบจุ่มอันนี้ไง
อ๋อ
นิดนึง
อ๋อนั้น
บอกแล้วมันเทคนิคนิดนึง
แหมนะครับคราวนี้อันนี้น้องๆก็ได้เรียนถึงสารที่ทำให้เกิดความชุ่มชื้นนั่นเองใช่ไหมครับ
นิ้ว ใช่ค่ะ
จากข้อมูลที่ว่าก๊าซไนโตรเจนคือก๊าซที่อยู่ภายในถุงลมนิรภัยที่พองตัวขึ้นน้องๆคิดว่าข้อมูลนี้จริงหรือไม่จริงครับ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ จริงครับ ถ้ารถเกิดการชนอย่างรุนแรง จะทำให้ถุงลมนิรภัยพองตัวอย่างรวดเร็ว โดยถุงลมนิรภัยจะบรรจุก๊าซได้ในปริมาณมากถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบ ลิตรนะครับ แต่ก๊าซที่บรรจุอยู่ในถุงจะอยู่ในรูปของของแข็ง เมื่อได้รับความร้อนจากตัวเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับการชน ของแข็งดังกล่าวจึงจะเปลี่ยนเป็นก๊าซไนโตรเจนครับ